แต่ต่อมาก็ย้อนกลับไปในอดีตของมนุษย์นะ มนุษย์เราเคยเป็นสัตว์มาก่อน แต่เมื่อมีวิวัฒนาการมาถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย เรารู้จักใช้เครื่องมือ เรารู้จักใช้ไฟ พอรู้จักใช้ไฟเนี่ยจินตนาการมันจะแตกต่างจากสัตว์แล้ว มันจะจินตนาการมากขึ้น เพราะว่าความวับวับแวมแวม ในที่อยู่อาศัยไม่ว่าจะเป็นถ้ำหรือว่าเป็นกระต๊อบเป็น ที่มุงที่บังก็แล้วแต่มันจะมีความวับวับแวมแวมแล้วมีเวลาในการสนทนาพูดคุยกัน ตลอดระยะเวลาช่วงของมนุษย์เนี่ยก็คือเป็นช่วงที่มนุษย์เรา รู้จักคิดรู้จัก จินตนาการรู้จักอะไรเพิ่มพูนมากกว่าสัตว์ สัตว์นั้นมากินอาหารแล้วมันก็นอนมากินอิ่มมันก็หยุดแล้วเราเอาอะไรไปให้มันมันก็ไม่กิน แต่มนุษย์เราเนี่ยจากการที่เราปรุงแต่งมากขึ้น บางทีคิดอิ่มแล้วก็ยังอยากอีก อิ่มแล้วยังเก็บไว้อีก แต่สัตว์มันก็มีเก็บนะอย่างแมวเนี่ยมันก็หรือหมาเนี่ยมันก็ไปคุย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 แล้วก็เอา อาหารที่มันชอบใจเนี่ยไปหมกไว้ก็มี แสดงว่ามันก็มีส่วนหนึ่ง ที่ใกล้เคียงกับเรา คนนี้เราพูด วิเคราะห์มาถึงตรงนี้ ก็ให้เห็นว่า มนุษย์เราเนี่ยมีจินตนาการที่ล้ำลึกแล้วก็ได้พัฒนาการมาถึงปัจจุบันนี้ ไม่งั้นเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยหมาหรือแมวเนี่ย มันไม่ไปเดินด้อมๆมองๆอยู่ที่แถวที่เขาเก็บกระดูกหรือโกดังเก็บศพหรอก เพราะมันไม่มีจินตนาการเรื่อง ภูตผีปีศาจมันจึงเดินโดยไม่กลัว แต่มนุษย์เราเนี่ยจินตนาการ หล่อหลอมกันมาบอกต่อๆกันมาจนเราเกิดความกลัว ในจิตใจ คราวนี้เมื่อเกิดความกลัวในจิตใจเราก็ป้องกันตัวเองไว้ก่อน อันนี้อันตรายนะ อันนี้น่ากลัวนะ เราก็บอกต่อๆกันมา เราก็ เกิดความกลัวป้องกันตัวไว้ก่อนแต่สัตว์มันไม่มีจินตนาการแบบนี้ มันจะอยู่ที่ไหนก็ได้พอ มันจะไปที่ไหนก็ได้เพื่อมันไปหาอาหารแมวไปหาไอ้โจกไปหาอาหารตอนกลางคืนเพื่อมันจะได้มีอะไรกิน ดังนั้นมันจะไปเดินตามซอกตามมุมอะไรต่างๆมันก็ไม่กลัว นี่คือความแตกต่าง ที่เราพัฒนามามากกว่าสัตว์ในด้านนี้ แล้วแต่การพัฒนาเนี่ยมันมีทั้งทางด้านบวกและด้านลบ เขาบอกว่าโมเดลของมนุษย์เรา ที่เป็นโมเดลเนี่ย เขาใช้คำว่าโมเดลนะภาษาสมัยใหม่หน่อยก็คือ การสร้างรูปแบบ ที่หลอกลวง มาก มากอย่าง คราวนี้การหลอกลวงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเพื่อรักษาเผ่าพันธุ์ของมนุษย์เราให้ยั่งยืน มันไม่ใช่ไม่มีประโยชน์ อย่างเช่น เราเห็นว่าสถานที่นี้เนี่ย เราเคยเดินกันไปบรรพบุรุษของเรานะแล้วมันถูกเสือตะปบไปกินหรือว่าสิงโตไปกิน เราก็จะมีจินตนาการว่าตรงเนี้ย มันน่ากลัว เวลาจะไปก็ต้องระมัดระวังให้ดี อันนี้ก็จะเป็น วิธีการหนึ่งในการที่เราเกิด สภาพของความระมัดระวังแล้วสะสมกันมาต่อเนื่องกันมาจนถึงปัจจุบัน แต่พอมาถึงปัจจุบันเนี่ยไอ้โมเดลตรงนี้มันผิดเพี้ยนไปเพราะว่า ความเร็วของรถ ความมึนเมาของคน ความประมาทของคนมันเพิ่มขึ้น มันก็เลย ขาดความยั้งคิดความระมัดระวัง